ในบรรดาการปฏิบัติธรรมทั้งปวง วิปัสสนากรรมฐานคือหัวใจที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงค้นพบและนำมาเปิดเผยเพื่อความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง แต่ทว่าในปัจจุบันคำว่าวิปัสสนานี้กลับถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนไปอย่างน่าเสียดาย ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ขวางกั้นผู้ปฏิบัติใหม่ไม่ให้ก้าวหน้า คือการจำสับสนระหว่างสมถะกับวิปัสสนา หลายคนเริ่มต้นปฏิบัติธรรม โดยมีเป้าหมายว่าต้องการความสงบ ต้องการการพักผ่อนทางจิตใจ ต้องการหนีจากความวุ่นวาย เมื่อได้นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ หรือบริกรรมภาวนา จนจิตเริ่มนิ่ง ความคิดฟุ้งซ่านลดลง และเกิดความสุขความสบายใจขึ้น ก็หลงเข้าใจผิดไปว่า นี่คือการบรรลุวิปัสสนาแล้ว แท้ที่จริงแล้ว สภาวะแห่งความสงบเย็นสบายนั้น เป็นเพียงผลของสมถภาวนาเท่านั้น ยังมิใช่แก่นแท้ของวิปัสสนาแต่อย่างใด พระพุทธองค์ทรงแยกธรรมะสองหมวดนี้ออกจากกันอย่างชัดเจน สมถะมีเป้าหมายคือ สมาธิหรือความตั้งมั่นของจิต จิตที่มีสมาธิย่อมมีกำลังในการข่มกิเลสนิวรณ์5ประการไว้ได้ชั่วคราว เปรียบเสมือนการนำหินก้อนใหญ่ไปทับหญ้าไว้ ตราบใดที่หินยังทับอยู่หญ้าย่อมงอกงามขึ้นมาไม่ได้ แต่รากเหง้าของหญ้ายังคงฝังลึกอยู่ในดิน รอวันที่จะงอกขึ้นมาใหม่เมื่อหินถูกยกออก ส่วนวิปัสสนานั้นมีเป้าหมายคือ ปัญญาหรือความรู้แจ้งเห็นจริงตามธรรมชาติ ไม่ใช่การนั่งนิ่งๆ แต่คือการใช้จิตที่ตั้งมั่นนั้น สอดส่องความจริงของชีวิต วิปัสสนาเปรียบเสมือนการใช้จอบและเสียม ขุดรากถอนโคนหญ้านั้นทิ้งไป เมื่อรากถูกทำลายแล้วหญ้าย่อมไม่อาจงอกงามขึ้นมาได้อีก ผู้ปฏิบัติที่หลงติดอยู่ในความสงบของสมถะ หรือที่เรียกว่าติดสุขในฌาน ท่านจะพอใจอยู่เพียงแค่นั้น ท่านจะเสพเสวยความสุขที่ประณีตนั้น โดยไม่คิดก้าวต่อไปเพื่อทำลายอวิชชา พระพุทธองค์ทรงพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยพระองค์เอง เมื่อครั้งที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ทรงศึกษาในสำนักของอาลารดาบสและอุทกดาบส จนได้ฌานสมาบัติขั้นสูงสุด ซึ่งสงบและประณีตอย่างยิ่งยวด แต่พระองค์ก็ทรงเห็นว่านี่ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เพราะเมื่อออกจากฌานแล้วกิเลสก็ยังกลับมาครอบงำจิตได้อีก จึงทรงลาจากสำนักเหล่านั้นมาค้นหาหนทางด้วยพระองค์เอง แก่นแท้ของวิปัสสนาจึงไม่ใช่การทำจิตให้ว่างเปล่าไร้ความคิด แต่คือการใช้จิตที่ตั้งมั่นนั้น เป็นเครื่องมือในการสอดส่องดูความจริงของขันธ์ห้าคือกายและใจนี้เอง ว่ามันตกอยู่ภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ การปฏิบัติที่ผิดทางคือการพยายามหนีความทุกข์ เมื่อนั่งสมาธิแล้ว เจ็บปวดก็พยายามข่มความเจ็บปวดให้หายไป หรือเมื่อมีความคิดฟุ้งซ่าน ก็พยายามกดความคิดไม่ให้เกิดขึ้น นี่คือการทำสมถะ แต่การปฏิบัติที่ถูกต้องในทางวิปัสสนาคือ หันหน้าเข้าสู้ความจริง เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น ก็ให้ใช้สติเข้าไปดูความเจ็บปวดนั้นตามความเป็นจริง เห็นว่ามันเป็นเพียงสภาวธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่ใช่ตัวเราเจ็บ เมื่อความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันความคิดนั้น ดังนั้นสำหรับมือใหม่ที่ต้องการบรรลุธรรม ต้องตั้งเข็มทิศให้ถูกต้องเสียก่อนว่า เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อความสงบ แต่เราปฏิบัติเพื่อความรู้แจ้ง เราอาศัยความสงบของสมาธิเป็นเพียงฐานที่มั่น หรือเป็นหินลับมีด เพื่อให้ปัญญามีความคมกล้า จิตที่ปราศจากสมาธิก็เหมือนน้ำที่ขุ่นมัว ย่อมมองไม่เห็นเงาตนเอง จิตที่มีสมาธิที่นิ่งใส ก็เหมือนน้ำที่นิ่งใส ย่อมสะท้อนภาพความจริงของขันธ์ห้าได้ชัดเจน เมื่อปัญญาเห็นความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตจะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น และจะนำไปสู่วิราคะ คือความจางคลาย และวิมุตติ คือความหลุดพ้นในที่สุด นี่คือลำดับขั้นที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ สมาธิจึงเป็นเพียงบาทฐาน แต่ปัญญาคือตัวประหารกิเลส อย่าได้หลงผิด แล้วท่านจะก้าวเดินบนเส้นทางสายนี้ได้อย่างถูกต้อง ตรงสู่พระนิพพาน